พุทธเจ้าเอาอะไรมาเป็นตัววิเคราะห์ เอาความโลภมาเป็นตัววิเคราะห์ เอาความชิบหายมาเป็นตัววิเคราะห์ ความโลภของสัตว์โลก พุทธเจ้าพูดว่าศึกสงครามไม่เคยขาดไปจากโลก โลคาพยาธิไม่เคยขาดไปจากโลก ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมีอยู่ประจำโลก หนูมีอยู่ทุกวัน เกิดก็เกิดทุกวันตายก็ตายทุกวัน เคยถามคนบางคนผู้เจ้าเคยถาม คือลูกเขาตาย แล้วเขาก็ร้องห่มร้องไห้มาหาผู้เจ้า ว่าธิดาของหม่อมสายฉันเสียชีวิตไป <coughs> เป็นคนดีอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดที่จะมาพรรณนา มันก็ ดีทุกคน พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ดีทุกคนดีทุกคน คนที่ถึงแก่กรรมไปแล้วมีแต่คนดีทั้งนั้นโลกไหนๆเขาก็ต้องการว่าไปโน่น สำหรับคนดีโลกไหนๆเขาก็ต้องการ แล้วครอบครัวนู้นเขาก็ตายเหมือนกันนี่ไหม ครอบครัวนี้เขาก็ตายเหมือนกันนี่ไหมตระกูลนี้เขาก็ตายอย่างนี้ไหม แล้วเธอทำไมไม่ร้องไห้ ตอบไม่ได้ละบัดนี้ พอพระเจ้าถามว่าครอบครัวนั้นก็ตายครอบครัวนี้ก็ตาย ตอบไม่ได้ เพราะเธอไม่เข้าไปตั้งเพราะเธอไม่เข้าไปยึดใช่ไหม ว่าไปว่ามาสำเร็จเป็นพระอนาคา จากคำถาม แค่ว่าคนดีแค่นั้น พอสุดท้ายมาทำลายสังโยชน์ ให้เบาบางไปอีก ได้สำเร็จเป็นพระอนาคา คนเกิดก็มีครอบครัวนั้นก็เกิดครอบครัวนี้ก็เกิด คนนู้นก็เกิดคนนี้ก็ตายมีอยู่อย่างนี้ไม่ใช่หรือ ทำไมเราไม่เห็นความเป็นจริงอันนั้น พอสุดท้ายมาก็ เธอได้สำเร็จเป็นพระอนาคาหรือเป็นพระอรหันต์จำ ตอนบทสุดท้ายมัน คุ้มกับการร้องห่มร้องไห้ เกินคุ้ม มันหนาวหนาวเราก็พยายามภาวนา ทำเตโชกสิณนอนไม่หลับ <coughs> นอนดึกหน่อย นู่นไปนอนเที่ยงคืนไปแล้วถึงนอน ตอนหัวค่ำตอนอะไรนี่ก็เดินเดินนั่งนั่งไปอย่าเพิ่งไปนอน เราพยายามไปนอนตอนหลังเที่ยงคืน พอเราตื่นขึ้นมาก็จะประมาณตีสามตีสี่ พอเรานอนหลังเที่ยงคืน มันต้องรู้จักวิธีการจัดการกับตัวเอง พอไปนอนหัวค่ำแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกเอาแล้วบาดนี้ นอนอีกก็ไม่หลับ หงุดหงิดตัวเองนะ ฟุ้งซ่าน พอตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วมันหนาว มันหนาวแล้วบัดนี้ก็ฟุ้งซ่านนะห่มผ้าก็ไม่อุ่น พอจิตมันฟุ้งเท่านั้นแหละบัดนี้มันไปหมดเลย คำว่าฟุ้งซ่านมันเป็นยังไง นั่นมันต้องสังเกตตัวเอง เราก็อาศัยนอนดึกเอา หน้าหนาวก็นอนดึก หน้าร้อนก็นอนดึก ก็ฝึกตัวเองไปนอนหลังเที่ยงคืนทุกหน้า ภายหลังมา หน้าฝนก็นอนดึก พอเรานอนตื่นเดียว ถ้าเราไปนอนสองตื่น พอเรานอนหัวค่ำเราก็ตื่นขึ้นมาช่วงตีหนึ่งตีสอง แล้วก็นอนไม่หลับแล้วก็ไปเดินอยู่พักหนึ่ง พอมันง่วงนอนแล้วบัดนี้ก็ไปนอน ไปนอนหลับแล้วบัดนี้พอมันสว่าง อรุณขึ้นมาในขณะที่เรายังนอนอยู่ ทางพระวินัยเขาปรับโทษนะ ก็ปรับอาบัติเป็นโทษ สะสมตั้งแต่โทษ เหมือนกับสะสมสมลูกระเบิด สักวันหนึ่งลูกระเบิดมันก็ระเบิดใส่ตัวเอง ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจในทางพระวินัย ก็อย่าง เมื่อวาน ทดลองดู มาเปิดหน้าต่างกลางคืนโหไม่ได้เลย ไอ พี เอ็ม สองจุดห้า มันขึ้นตั้งร้อยกว่า วันนี้เลยปิด ผู้เจ้าพูดมาเมื่อ สองพัน ปีก่อนนะ ในฤดูหนาวนี่ ให้เปิดหน้าต่างกลางวัน ให้ปิดหน้าต่างกลางคืน พอมันหมดแสงพระอาทิตย์แล้วก็ปิดหน้าต่างเลย เมื่อกี้นี้ลงมานี่ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่แค่สิบ อยู่แค่ยี่สิบ แต่เมื่อวานนี่มันขึ้นไปร้อยกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่กุฏิพอเราเปิดหน้าต่าง ตอนกลับไปมันขึ้นไปร้อยกว่า โอ้ ผู้เจ้าพูดมาเมื่อ สองพัน ปีก่อน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ไหมคำสอนของผู้เจ้า แค่เปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างแค่นั้น ยังมีผลขนาดนั้นเลย เมื่อคืนนี้แสบจมูกโอ้โห ขี้มูกไหลสั่งออกมากลายเป็นเลือด เส้นเลือดฝอยในจมูกแตกบ่อย โพรงจมูกมันไม่ดีตั้งแต่ไปแหย่มาเที่ยวนู้น เที่ยวแรกแหย่เที่ยวแรกก็ หายไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มา มาแหย่เที่ยวที่สองอีกมาแหย่เที่ยวที่สามอีก ก็เลยเป็นเรื้อรังเลยบัดนี้ทั้งสองข้างแต่ก่อนเป็นข้างเดียว สั่งออกมาเป็นก้อนเลย ให้อาจารย์ศรีดูเช้านี้ ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาขบวนการ เราต้องจัดการตัวของเราให้มันเป็นไปตามแนวทางของมรรค ไปตามแนวทางของข้อปฏิบัติต่างๆ นึกถึงธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เป็นสิ่งมหัศจรรย์ อย่างท่านบอกว่าให้ปิดหน้าต่างกลางคืนเปิดหน้าต่างกลางวัน เรื่องแค่นี้ ระบุไว้ในพระวินัยนะ เวลาลงจากกุฏิในฤดูฝน ให้ปิดหน้าต่างเสียก่อนถึงลงจากกุฏิ จะเปิดหน้าต่างไว้ก็ได้ เวลาอยู่ในกุฏิ แต่พอลงจากกุฏิต้องปิดหน้าต่าง ลงสลักกล ปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ปิดธรรมดานะปิดแล้วก็ลงสลักกลอีกต่างหาก ทำไม ก็ถ้าหาก ในระหว่างที่เราลงไปเกิดฝนตก มีพายุลมขึ้นมา เรากลับมาไม่ทันกุฏิมันก็เปียกหมดเนี่ย ผู้เจ้าคำสอนของผู้เจ้าที่ป้องกันไว้ทั้งหมด ป้องกันภัยป้องกันอันตรายไว้ทั้งหมด เวลาเดินทางในป่า ถ้าเวลาเจอสัตว์ป่า ให้เพ่ง อย่ากระพริบตา แล้วก็ให้เดินถอยหลัง พยายามถอยหลังเดิน เดี๋ยวไม่ให้วิ่ง ก็หมายความว่าอย่างไร คำสอนของพระพุทธเจ้าสัตว์ทุกชนิดมันกลัวคน แต่ในสัตว์บางชนิดบัดนี้มันเป็นจักรจี้ อย่างหมีนี่จะกลัวเสียงไอ้หมีไม่กลัวเสียงคน จะวิ่งพุ่งเข้าไปหาเสียง หมี มีหมีชนิดเดียว ถ้าเจอแล้วร้องไม่ได้มีแต่ถอย ร้องแล้วมันพุ่งเข้ามาหาเลย ถ้าไม่ร้องไม่เป็นไร ถ้ามันเดิน จะเดินสวนเรามาเราก็หลีกทางมันซะ หมีนี่มันจะไม่สนใจ ถ้าเราเห็นแต่ไกลนี่เราหลีกทางออกไปแล้วมันไม่สนใจแล้ว อธิบายไว้หมดทุกอย่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆ ท่านพูดไว้หมด อย่างการอยู่ลุกขมูลร่มไม้ ถ้าหากฝนตกมา แล้วก็ให้เก็บผ้าสังฆาติเก็บผ้าจีวรเก็บมุ้ง ใส่เข้าไปในบาตรแล้วก็ปิดฝาบาตรไว้ แล้วก็ลดกดลงมาให้ต่ำ กดที่กลางอยู่ก็ลดลงมาให้มันต่ำ แล้วฝนมันก็ไม่สาด อธิบายไว้หมดถ้าหากเรา มาดูความฉลาดสมกับคำว่าโลกวิทู รู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างก่อนจะออกบิณฑบาต ให้ตั้งน้ำใช้น้ำฉันเสียก่อน ตั้งเขียง ล้างเท้า ตั้งไม้สีไฟ เพราะสมัยก่อนไม่มีไม้สีไฟไม่มีไม้ขีด ตรงไม้ใช้ใช้ไม้สีไฟเอา ไม้สีไฟที่จะใช้นี่ก็ต้องเก็บในที่แห้งสนิท อธิบาย การปฏิบัติตามแนวทางเอาไม้สีไฟมาอธิบาย บุรุษที่ต้องการไฟ ถ้าไม้ไผ่ที่จะเอามาทำไม้สีไฟ ถ้าตัดมาจากต้นใหม่ๆมาสีไฟก็เปล่าประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือตัดมาแล้วแต่ไม้สีไฟไม้นั้นไปแช่อยู่ในน้ำ เอามาสีไฟก็เปล่าประโยชน์ ไม้ที่จะเอามาทำไม้สีไฟ จะต้องเป็นไม้ที่เตรียมไว้สำหรับเป็นไม้สีไฟและเก็บไว้ในที่แห้งสนิท บุรุษต้องการไฟเมื่อไหร่ก็เอาไม้นั้นมาสีไฟก็ได้ไฟเมื่อนั้นนะ เปรียบเหมือนกับผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติ ถ้ามันยังชุ่มอยู่ด้วย กิเลส ชุ่มอยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลง ชุ่มอยู่ด้วยความอิจฉาริษยา เราจะมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติยังไงมันก็ไม่เป็นไปเพราะเราไม่ได้เตรียมการสำหรับที่จะมาทำ ดังนั้นวิธีคิดของพระเจ้าเอามาเทียบเคียงกับไม้สีไฟ เราเตรียมร่างกายของเราเตรียมจิตใจของเราที่จะประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นไปกับมรรค เหมือนกับไม้สีไฟ เป็นไม้ที่เตรียมไว้เฉพาะเก็บไว้ในที่แห้งสนิท ต้องการไฟเมื่อไหร่ก็เอามาสีก็เกิดเป็นไฟขึ้นมาเมื่อนั้น คนเราที่จะมาปฏิบัติต้องเตรียมตัวให้ดี เสร็จแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจรักษาข้อวัดปฏิบัติตั้งใจทำหน้าที่การงานต่างๆไม่เป็นคน เฉื่อยชา ตั้งใจเอาจริงเอาจังกับตัวเอง เพื่อความพ้นทุกข์ ก็สมควรปรารถนาเหมือนกับไม้สีไฟ ที่เป็นไม้ที่เตรียมไว้สำหรับสีไฟ ฉะนั้น การทำงาน มันจะต้องมีกระบวนการของมัน ถ้าเราทำงานตามกระบวนการของมันแล้วไม่มีปัญหาหรอก ไปเลิกกัน